เฮ้ย ทุกคน มี cutscene ด้วย เฮ้ย อันนี้ลุงนี่ว่าลุงที่ขายเอ่อผลไม้อ่ะ เฮ้ย เจออะไร เจออะไร ลุงเจออะไรเอ่ย เจออะไรลุงเจออะไร เฮ้ย เจอโครงกระดูกว่ะทุกคน อ้าวแล้วไก่มายังไงเนี่ย ไก่แล้วก็หาต่อ หายังไง หาไปหาไปหามา เจอไหมเอาเจอเจอ ไหนไหนไหน โคตรโคตรโคตร เอ้ย เจอช้างแมมมอสว่ะ เอ้ย หรือเปล่าวะ มันเป็นแรดหรือเปล่า อ๋อ ไดโนเสาร์ อ่า ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง Naru KunG กันอีกแล้วนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อืม ก็อันนี้ก็เป็นอัปเดตของอ่าไดโนเสาร์นะครับ เป็นอัปเดตใหม่นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมี อุ้ย มีของใหม่เหรอทุกคน ตรงตรง craft นะทุกคน ตรงเนี้ย เป็นที่ craft นะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองคุยดิ ยังไงอะ อ๋อ ต้องทำภารกิจ ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคน แล้วก็มี ฮะ มีแพ็คใหม่ด้วย โอ้โห มีต้นอะไรเนี่ย โอ้โห ทุกคนดูดิ มีแพ็คใหม่ด้วย อะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เอาไว้คราฟอะไรสักอย่าง เออ ทุกคน ต้นไม้ใหม่มีไหม โอ้ย ทุกคนมีต้นไม้ใหม่ด้วยว่ะ มันเหมือน Ember Lily เลยอ่ะ อุ้ย เดี๋ยว ทุกคนมันกลับมาแล้วว่ะ ไอ้ต้นเนี้ย ต้นที่แบบผมรอคอยมา มันกลับมาแล้วทุกคน อุ้ย แล้วเป็นตรงนี้ด้วย คืออะไรอ่ะ โอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้เลย แปลกๆว่ะทุกคน มันกลับมาขายแล้วเหรอ โอ้โห อ๋อ แบบเป็นแบบเป็นของ rare หรือเปล่า ของ summer นะครับ เป็นของ rare ของ summer นะครับ เอ้ย ทุกคนไข่ขายว่ะ ไข่ของ summer เอ้ย ทุกคนไข่ขายว่ะ ห้าสิบล้านบาทนะครับ มาซื้อได้นะครับ อ่า แล้วก็มีอะไรใหม่หรือเปล่า ก็น่าจะมีพวกแบบอันนี้ใหม่มั้งหรือเปล่า ไม่น่ามีมั้ง โอเคนะ ไม่มีนะทุกคน เดี๋ยวผมซื้อแว่นขยายก่อน อ่า แล้วก็ยังไงต่อ โอเค อัปเดตนี้ก็เป็นอัปเดตของอ่าไดโนเสาร์นะครับ เป็นอัปเดตฟอสซิล แต่ไอใน TikTok มันบอกว่าอ่า มันเป็นแบบ เหมือนแบบ Candy Blossom อะฟอสซิลอะไรสักอย่าง Fossil Blossom หรือเปล่าไม่รู้นะ เออ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย อัปเดตก็มีเท่านี้แหละทุกคนมา เออ ก็มีเท่านี้แหละเอออัปเดต summer เอ้ยไม่ใช่ อัปเดต อัปเดตฟอสซิล summer มันออกไปแล้วเฮ้ย โอ้ ลิ้นพันลิ้นพัน บ๊ายบายทุกคน